ก็มีหน่วยงานส่วนท้องถิ่นมาร่วมด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าอะไรนะชุมชนเรามีทรัพยากรแล้วก็นักวิจัยมีเทคนิคความรู้ถ้าสมมุติเราสองส่วนนี้มารวมกันได้เนี่ยมันก็จะเกิดการพัฒนาในชุมชนได้เหมือนกัน
ค่ะ ใช่ ใช่เลยค่ะ
ค่ะ
ไปเรื่องเห็ดกันแล้วหลายคนบอก อยากรู้เรื่องผักบ้าง
อ๋อค่ะยังอยู่เรื่องอาหารการกินกันต่อไป
ก็ยังวนเวียนอยู่นะคะเพราะว่าพวกเราก็หนีไม่ได้เรื่องอาหารการกิน
ค่ะ ใช่ค่ะต้องกินทุกวันค่ะอืม
นะคะหลายคนเคยได้ยินบ้างไหมคะว่า ฉีดยาเยอะมีบางคนเขาบอกว่าเสียชีวิตคานาเลยก็ม
เป็นล้มฟุบ
ีเคยมีนะคะ
คานา อืม
นะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ลักษณะนี้เนี่ยขึ้นชื่อ ว่าผักหรือนาเนี่ยเดี๋ยวนี้ ปลอดภัยน้อย
ก็มีความเสี่ยงเนาะที่แบบว่าจากสารเคมี
ค่ะ
เพราะว่าเกษตรกรเดี๋ยวนี้ก็มีหลายๆหลายๆคนที่เหมือนใช้สารเคมี
ค่ะ
ในการที่จะให้ได้ผลผลิตเยอะขึ้น
ค่ะ
อืม
แต่ว่ามีอยู่หมู่บ้านหนึ่งตำบลหนึ่ง
ค่ะอืม
<laughs> พาคนไปเจาะเลือดเลยนี่38คน
มีตัวแทนกล้าเจาะเลือด 38 คน
เจาะเลือดตรวจสิวันนี้เป็นไงบ้าง
อ่าค่ะ
นะคะมีกี่คนคะ
ที่คือ
ที่ผ่าน
มีอยู่แค่คนเดียวนะคะที่เจาะเลือดมาแล้วพบว่าปลอดภัย
ปลอดภัยแค่คนเดียว
ค่ะ
จาก38คน
ค่ะ
นะคะวันนั้นมีจับได้ข่าวว่าจับ สถานีอนามัยจับมาตรวจเลยนะคะให้เห็นแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวโดนจิ้มกันทุกคนเลยจิ้มมือนะคะ
อ่าค่ะ อ่าใช่ อา ใช่จริงๆแม้แต่ผู้บริโภคเนาะอย่างอาจารย์ที่เขาไปทำกระบวนการเนี่ยแม้แต่ผู้บริโภคที่ทานผักทุกๆวันที่เราดูเหมือนเอ๊ะอาจจะสะอาดอะไรเงี้ยแต่พอลองเจาะดูแล้วเนี่ยปรากฏว่าก็มีระดับความเสี่ยงที่อาจจะเป็นอันตรายจากสารเคมีได้เหมือนกัน
ค่ะ ใช่ ค่ะเพราะฉะนั้น
อืม
หนึ่งในนั้นที่ปลอดภัยก็อยู่บนเวทีแล้ว
ค่ะ อาค่ะ
<laughs> เอ๊ะน่าจะรู้ตัว
เชิญค่ะ <laughs> ค่ะ
<laughs> นะคะก็ขอเชิญพ่อแสวงนะคะสิงห์กุรังนะคะ
ค่ะ
พ่อแสวงอาจจะแนะนำตัวสักเล็กน้อยนะคะแล้วก็พูดคุยว่าที่บ้านพ่อเนี่ยทำอะไรอยู่นะคะแล้วก็พ่อเนี่ยเริ่มมา ทำเรื่องพวกผักปลอดสารแล้วก็มาใช้เครื่องสกัดสาร พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยยังไงค่ะ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์และเกษตรกรทุกท่านครับผมชื่อนายแสวงสิงห์กุรังครับ อยู่ที่ หมู่บ้าน ดอกหมากน้อย ตำบลกลันทาอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ สายพุทธสงฆ์ครับอำเภอเมืองครับสายพุทธสงฆ์ นะครับผมเป็นเกษตรกร เป็นหมอดินมาตั้งแต่พ.ศ. 2535ครับผม นะแต่ก่อน ผมจะเล่าประวัตินิดหน่อยนะครับให้ฟังแต่ก่อนผมเป็นหมอดินผมก็เอา สูตรของพ่อนะครับพ่อหลวงของเรานะมาทำ สมุนไพรทุกอย่างผมมาทำใส่ถังแล้วก็หมักไว้นะครับใส่ฟด2นะครับ เอาสูตรพ่อเลยมาทำมันก็ได้ผลอยู่ครับได้ผลถึงทุกวันนี้นะครับผม ที่นี่มันต้องหมัก21วันถึง1เดือนขึ้นไป มันใส่นะ ที่นี่ ก็เลยทำมาตั้งแต่นู่นมาถึง บัดนี้แหละครับผม ทีนี้ผมก็เลย มีอาจารย์ครับอาจารย์เลคินี มาชวนผมให้ทำ ปุ๋ยอย่างอื่นนะครับที่พลังแสงอาทิตย์นะให้ทุนสสสนี่แหละให้มาที่ชวนผม ผมก็ มาดูเอ๊ะมันได้ผลจริงๆที่นี่ อันนั้นผมก็ไม่ทิ้งเหมือนกันนะของสูตรของพ่อนะ ผมก็ไม่ทิ้งที่นี่สูตรนี่ดี ดีนะครับดีมากเลย ผมอยากให้เกษตรกรนี่ทำจริงๆเลยทุกวันนี้อย่างสุรินทร์นี่นะ มีอยู่นี่ศูนย์นิธินี่คน ไม่รู้จักใช่เฉยๆครับอยู่ที่นี่ก็มี อยู่ในศูนย์นะแต่ไม่รู้จักใช่
พี่ต่อยบอกใช้แล้ว
ครับใช่เลยของผมใช่จริงๆดีจริงๆนะครับผม อย่างกินเหม็น ไล่แมลงเนี่ยดีดีมากๆเลย ผมใช้มาได้ 3-4 เดือนนะครับ ใช่อยู่ ก่อนตอนต้นที่ถามนะที่ถามว่าเรื่อง ไปเจาะเลือดที่อนามัยเนี่ย ของผมเริ่มแรกก็ไปเจาะอยู่38 คนนะครับ มีกลุ่มเสี่ยงหมดเลยครับมีกลุ่มเสี่ยงหมด ไอ้คนไม่ได้กินผักตัวเองใช่ไหมไม่มีอะไรกับกลุ่มเสี่ยงนะครับไปซื้ออาหารตาม อันนี้มีหมด ไปซื้อผักบางคน ชั้นผู้ดีหน่อยอยากได้ผักสวยๆงามใช่ไหมครับ ซื้อมานั่นแหละครับ ตัวไล่แหละครับนั่นน่ะตัวไล่นะมันมีอะไรบ้งอะไรเจาะหน่อยเจาะหน่อยดีดีมาก นะครับ ทุกวันนี้โอ้โหสารแมลงอ่ะบ้านผมนะครับฉีดนาข้าวตายคานาเลยครับทางเทนาเลยสูบบุหรี่นั่งตายอย่างนี้แหละครับผม นะครับจริงๆนะข่าวออกมาในโทรทัศน์ยังมีอะไรสีเกตก็ยังมีแหละ
อืม
ตั้ง8 โอ้ 7 รายครับตายคานาเลยครับ นี่แหละ ตอนแรกเขาฉีดยาแล้วก็ฉีดที่นี่ข้าวไม่ออกก็ไปหว่านก้าไปปักดำแล้วก็ มีน้ำมีอะไรหน่อยก็ ลงอยู่นั่นแหละครับลงที่มันก็ดำเข้าดำเข้าก็ตาย
อื
คนาเนี่ยแหละครับ
ม
ระวังนะครับระวังฉะนั้น ยางของผมนี่ดี ดีเพราะอะไรผมไล่เลยไล่แมลงไม่ต้องฉีด ไม่ต้องเอาสารเคมีฉีด คือ สารของผมนี่มีทั่วไปสุรินทร์ยิ่งจะมีเยอะกว่าบุรีรัมย์อีกนะครับผมจะใช้สะเดา สะเดาหางไหลบอระเพ็ดอย่างนี้นะครับ บอระเพ็ดสาบเสือหนอนใจอยากอยู่น้ำ ไร่นาเรานี่แหละตามโพนตามอะไร มีเยอะแยะเลยครับ ถ้าอยากเข้มข้น เราก็ใส่เยอะหน่อยนะครับ มันจะได้ปลอดสารพิษ นะครับ ที่ตรวจมา38 คนมีผมคนเดียวปลอด ผมไม่เคยใช้นะครับผมใช้ของตั้งแต่ก่อนผมไปของพ่อหลวง หมักฉีด นะครับผมทำเกษตรผสมผสาน ยาบุคคนสภาพผมก็เคยไปเมื่อวานบ้านก่อนเคยไปนะเคยไปบ้านผม
ค่ะ
ปลอดภัย
ค่ะ
ปลอดภัยผมจะปลูกผักปลูกอะไรทุกอย่างผสมผสานผมจะอย่างพืชสัตว์ผมก็เลี้ยงวัวเลี้ยงวัวเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ นะครับ อย่างพืชผักเนี่ยพวกปลูกทั้งหมดเนี่ย ประมงก็พวกเลี้ยงปลา ผักทุกอย่างผมปลูกหมดเลยในสวนผมสวน3 ไร่นะ
อืม
สวน3 ไร่ผมจะปลูกหมด ปลูกให้เต็มเลย
ค่ะ
ก็ที่เราได้ไปแวะเยี่ยมมา
พวกเรา ค่ะก็ไปมาทั่วสวนไม่ใช่แค่สวนพ่อแสวงที่เดียวนะคะเราขี่มอเตอร์ไซค์กับซาเล้งไปเก็บผักเพื่อจะเอามาซับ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 
ค่ะ ไปเก็บสมุนไพร
เก็บสมุนไพร
ค่ะอืม
มีเก็บผิดด้วยเอากะเพราบ้านมาเขาให้เอากะเพราป่า
ค่ะ ค่ะ <chuckles> แยกไม่ออก
เขาให้เอาตะไคร้หอมเอาตะไคร้บ้าน
<chuckles> แต่เราแยกไม่ค่อยออกค่ะ <chuckles>
แยกไม่ออก
แต่ตอนนี้แยกได้แล้ว
ถูกต้องเป็นการเรียนรู้
ค่ะ ก็จริงๆทั้งหมู่บ้านนี้เนาะเขาก็จะมีการเหมือนปลูกผัก ตามกระถางที่อยู่ริมรั้วด้วยแล้วก็มีการส่งเสริมให้ปลูกสมุนไพรแล้วก็ในหมู่บ้านเนาะก็จะมีฐานการเรียนรู้ต่างๆมากมาย
ค่ะ
ค่ะรวมทั้งมีของโรงสีข้าวชุมชนแล้วก็ธนาคารข้าวด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ในหมู่บ้านเนี่ยเรียกได้ว่าอาชีพหลักก็คือยังเป็นทำนานะคะแล้วก็จะมีอาชีพเสริมซึ่งทำกันเยอะเกือบทุกๆบ้าน
อืม ค่ะ
นะคะที่สำคัญตอนนี้ก็ค่อยๆเริ่มมาหันมาใช้ตั้งแต่มีเครื่องสกัดสารพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยค่ะ จะผลิตนะคะผลิตสารเนี่ยได้ครั้งละประมาณ
70 ลิตร
70 ลิตรนะคะซึ่งสามารถใช้ได้
ทั้งหมู่บ้าน
ประมาณ 4-5 ครัวเรือนนะคะพ่อ
ครับผมครับครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ จากนั้นมาเนี่ยหลายๆบ้านหลังจากตั้งแต่เจาะเลือด
โอ้ยฉันเสี่ยงแล้ว
โอ้ยไม่ผ่านเสี่ยง
อ่
นะคะ
กลุ่มเสี่ยงครับกลุ่มเสี่ยง
า
แล้วเขาหันมารู้สึกว่าอยากจะแบบมาทำสมุนไพรที่มันแบบปลอดสารไปไล่แมลงมากขึ้นไหมคะพ่อ
ครับเดี๋ยวนี้ตื่นตัวมากครับเดี๋ยวนี้ตื่นตัวมากเพราะว่า หมู่ตำบลกันทา13 หมู่บ้านครับเกษตรกร1,000 กว่ารายครับแล้ว1,500 1,600นี่แหละครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้หันมาทุกหมู่บ้านเลยเดี๋ยวนี้ มาใช่ ประมาณหมู่บ้านหนึ่งก็มาสัก 7-8 รายครับ แต่ว่าเขาไปขยายในหมู่บ้านนะครับเพราะว่า
อืม
มันได้60 ลิตรใช่ไหมครับเขามาเอาที่คนเอาไปคนนำนั่นแหละครับมาแบ่งกันคนละขวดละขวดขวด
ค่ะ
ขวดเราเนี่ยครับไปแบ่งไว้ฉีด
ก็คือทำทีนึงแบ่งได้ทั้งหมู่บ้านเลย
ผักแบ่งได้ทั้งหมู่บ้านไม่ห่วงครับของผมที่ทำนี่ทำเพื่อตำบลของเรา
ค่ะ
นะครับให้ปลอดสารพิษ นะครับเพราะว่าอย่างบ้านผมเองนี่ก็เหมือนกัน แต่ก่อนเคยใช้สารเคมีเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อืม
แต่คนที่จะมาใช้เครื่องมีข้อแม้ด้วยใช่ไหมคะพ่อ
นะ
ว่าต้องหอบ
หอมสมุนไพร
สมุนไพร
ครับผม อันนี้
มาทำเอง
ถ้าหมู่บ้านไหนจะใช่นะครับต้องเอาสมุนไพรแล้วแต่เราจะหาได้แต่ผมว่า5-6 อย่างขึ้นไปให้มันมากกว่า5 โลขึ้นไป นะครับไปถึง7 โล นะครับจะเอามาสับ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 แล้วก็ใส่ถุงเขามีให้อาศัยอยู่นะตัวอย่างอยู่ที่ทางเข้ามาข้างบ่อน้ำนะครับ
อ่า
นั่นแหละดีมากเลยครับ
ใครสนใจอาจจะไปลองสับแล้วก็หย่อนลงถุง
ใครหาไม่เจอให้ดูแกงเสื้อสีส้มไว้
ได้ครับ
ค่ะ
ครับ
ตามเสื้อนี้ไป
มัน
หาง่ายมาก
ที่นี่หน้าหมักที่ของผมมานี่มัน ไม่มากนะครับถ้าใครมีโอกาสเนี่ยไปหยิบซื้อได้แล้วครับขวดละ10 บาทถูกๆเลยนะครับเนี่ย
ถูกมากเลย
นะอยู่ที่นั่นแหละ
ค่ะ
ข้าวสารปลอดสารพิษก็มี นะครับข้าวสาร
ค่ะ
เรื่องจริงนะ
ค่ะ
ค่ะ
ไปดูที่บ้านก็ได้บุรีรัมย์ไม่ไกลจากนี่ไป50 กิโลจากสุรินทร์ไปบุรีรัมย์เนี่ย
ค่ะ
ใกล้ๆนะครับไปตรวจเยี่ยมผมได้
ค่ะ
ขอเชิญทุกท่านนะครับ
ค่ะ
เรื่องที่ผมกล่าวมาเป็นเรื่องจริงแล้วก็ ผมก็มีแค่นี้แหละครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่า
อ๋อยังไม่จบค่ะยังไม่จบ
ยังไม่จบยังไม่จบ
เดี๋ยวพ่อมีรอบต่อไป
แต่ว่า
อีกอ่ะ
นอกจากความปลอดภัยอะไรอย่างนี้ต้องบอกว่าแม่ครัวทำอาหารอร่อยมากที่นี่
อ่า อะไรอร่อยมากอร่อย้ทุกอย่างเลย
โอ แม่ครัวกับมากับผมกี่รายวันนี้นะ ประมาณ5 6 7 รายเนี่ย
เสื้อสีส้มไปดูได้
ไม่ ครับไม่เห็นมาเข้ามาเลย <laughs> มาที่ละราย
ขายของอยู
ขายของอยู่
โอ้ขายของ
ขายด
ขายด
เร็วๆ
ี
ี
นะครับเร็วๆนะเดี๋ยวจะหมดนะ ไปเอา
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
มีอะไรบ้างครับผมจะถาม
โอเค
ค่ะ
อีก
ค่ะพ่อ
ค่ะก็เดี๋ยวอาจจะลองถามข้อต่อไปดูอ่า
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
สายลมเย็นๆ
อ่าลมพัดเอื่อยๆค่ะ
<laughs> เย็นจริงหรือเปล่าหลายคนบอกลมหนาวเริ่มมาแล้ว
ใช่ค่ะ
สำหรับบางจังหวัดนะคะ
ค่ะ
ลมหนาวมาพร้อมกับสายลม <laughs> ทีนี้นะคะ
ค่ะ
หลายๆท่านนะคะอาจจะ เวลาเราทำเกษตรเนี่ยเชื่อว่าหลายๆท่านยัง ทำเรื่องเกษตรทำเรื่องอะไรหลายๆอย่างซึ่งก็เป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเราอะค่ะหลายคนยิ่งเราอยู่แบบ ต้องรอฟ้าฝนตลอดเนี่ยยิ่งเป็นปัญหาหนักเลยนะคะเพราะว่าจะทำนาทีนึงนะจะแบบโอ้โห
อืม ต้องรอฝนตก
แล้วยิ่งสมัยนี้เนี่ยมันรอแล้วแบบบางทีมันก็ <laughs> ไม่รู้จะรอยังไงนะคะกะแทบจะไม่ถูกเลย
ตกบ้างไม่ตกบ้าง ใช่ค่ะอืม อาค่ะ
นะคะ
ดังนั้นเรื่องของการจัดการน้ำเนาะก็เป็นประเด็นสำคัญที่เกษตรกรทุกๆท่านนะคะก็ต้องแบบว่ามีการบริหารจัดการน้ำในแปลงนาของตัวเองอืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็มี ผู้เรียกได้ว่าเป็นผู้ที่อยู่กับผืนนาสังเกตผืนนา
ค่ะ
นะคะสังเกตฟ้าฝนนะคะสิ่งต่างๆรอบตัวแล้วก็มีการวางแผนในการทำนา
อ่า ค่ะ
จนสามารถได้ผลผลิตที่เรียกได้ว่าคือไม่ง้อฟ้าฝนแทบจะไม่ง้อฟ้าฝนแล้วเดี๋ยวนี้นะคะมีการจัดการน้ำด้วยตัวเองนะคะจะจัดการยังไงเดี๋ยวคุยกับทางพ่อเอี่ยมสมเพ็งนะคะ
อ่า ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ
พ่อเอี่ยมช่วย เล่าให้พวกเราฟังนะคะว่าเอ๊ะพ่อเนี่ยมีการจัดการน้ำยังไงบ้างโดยวิธีไหนนะคะแล้วก็ได้ผลเป็นยังไงบ้างนะคะ
ครับผม ครับขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์และใกล้เคียงและ ไออาจารย์ เดชรัตน์ครับ
ค่ะ
ครับ ครับ ครับผมก็จะเล่าเรื่อง แต่ก่อนๆมาด้วย นะเพราะว่า แต่ก่อนผมก็ทำนาครับทำนาแบบใช้สารเคมี
อ่า ค่ะ
ทำมาจาก แต่ก่อน 2515
อืม
ใช้ปุ๋ยครั้งแรก 5 กระสอบ มีที่นาอยู่ 23 ไร่ ถึง 2538 ใช้ 1 ตัน
โอ
โอ้
้
ขนลุก
ครับ
ค่ะที่นาเท่าเดิมเหรอคะ
เพิ่มขึ้นเรื่อย
ที่นาเท่าเดิมไหมคะ
ๆ เท่าเดิม
23 ไร่เหมือนเดิมแต่จาก
อ๋อ แต่ใช้
5 กิโล
ครับ
เป็นหนึ่งตัน
5 กระสอบเป็น1
เป็น 1 ตัน
ตัน
เป็น 1 ตัน
ค่ะ
ก็